สนับสนุนโดย เที่ยวเย็นใจไปกับแตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 สายการบินแบงกอกแอร์เวย์ส
เย้ได้แล้ว ผมตื่นเต้นไปหน่อย รีบเร็วมากครับ ขอบคุณครับ เห็นไหมครับ บะหมี่ แล้วก็ เดี๋ยว อันนั้นคืออะไร เป็นลำไย ลำไยก็ตกหล่นใน ก๋วยเตี๋ยวของผมได้ไง เดี๋ยวโทษนะครับ เป็นเจ้าของเหรอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับผม ผมแดเนียลครับ เจ้าของช่วยนั่งหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผม แปลกใจนะครับ เมื่อกี้กำลังจะกินก๋วยเตี๋ยว แต่ก็ผมเห็นว่ามี อันนี้มันงอลำไยใช่ไหม
ลำไยค่ะ ลำไยค่ะ
ลำไยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยว เขาเขาเอาลำไยใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวผมทำไมครับ
ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยวตุ๋นลำไย
เดี๋ยวลองชิมได้ไหมครับ ลำไยแล้วก็ เส้น แล้วก็ซุป เดี๋ยว บะหมี่หมูตุ๋นใส่ลำไย
ค่ะ
แปลกมากเมนูแปลกมากสำหรับแดเนียล <laughs> อร่อยเพราะว่ามันทำให้แบบหวานๆแต่ ความหวานแล้วก็ความเข้มเข้มข้นมันทำให้มันรสชาติเป็นแบบ
ค่ะ
ที่คนไทยชอบผมว่านะ
ใช่ หวานหวานหอมหอมกลมกล่อมค่ะ
กลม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 เห็นว่าของขายดีมากเลยกับเสื้อผ้าก็สวย แล้วก็มีแบบมีสร้อยมีแบบการแต่งตัว
โอ้ อ๋อ
แสดงว่ารวย
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
รวย เป็นคนรวยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
พูดเล่นพูดเล่น แต่เห็นว่าป้าสวยจริง
<laughs>
ๆ นะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ป้าครับทำไมใส่ลำไยในก๋วยเตี๋ยวครับ ไม่เข้าใจ
ปี สี่สิบ อ่าลำไยล้นตลาด ลำพูนเป็นเมืองลำไย ก็ลองเอาลำไยมาใส่ในก๋วยเตี๋ยว ช่วยชาวสวนด้วย
ความคิดที่ดีนะครับ โอ้โหโอเค แล้วตอนนี้นะครับแดเนียลเดินเข้าไปใน ครัว <laughs> เนี่ยนี่จะเป็นครัวแล้วใช่ไหมครับ เราจะทำก๋วยเตี๋ยว
ค่ะเป็นค่ะ
ป้าครับชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าแอค่ะ
ป้าเอ๋
ค่ะแอรี่ก็ได้ค่ะ
แอรี่
<laughs> จ้า
ยิ้มสวย
ยิ้มสวยค่ะยิ้มสวยค่ะ
ยิ้มสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ช่วยสอนแดเนียลได้ไหมครับ อยากรู้วิธีการทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ค่ะ วิธีการทำค่ะ เราเอาใส่เส้นใส่แล้วเอาผัก
ครับครับ
แล้วเราก็ใส่ชามใส่ชามเลยครับเนี่ยแล้วมีกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
จ้ามีแล้วก็ใส่นะคะ
โอ้โหนั่นเค็มมาก
ใส่
ใส่นิดหน่อยใช่ไหมครับ
แล้วก็พริกไทย พริกไทยขาวดำปนกัน
พริกไทยขาวดำ
อ่าโอ้โหปิวเลยใส่หน้ากล้องเลยแล้วนี่ก็คีบหมูใส่ค่ะ
โอ้
ใส่เลยค่ะ
ใส่ลงไป
สวยๆ แล้วก็ลำไยลำไยคือลำไย
ไฮไลท์ไฮไลท์ ห้ามพลาดไฮไลท์นะครับลำไย
ค่ะค่ะ ถ้าพลาดนี่แขกแขกว่าเลยทำไมไม่มีลำไยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขาว่าเงี้ย
ลำไย ลูกค้าอยากได้น้ำเยอะไหมหรือน้ำน้อย
ค่ะน้ำเยอะน้ำพอดีพอดีค่ะ
พอดีพอดีคือเท่าไหร่
คือหนึ่งทัพพี
เอาจุ๊กจิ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 ๊กเอาเอาเอาอีกหนึ่งดิ
โอเคโอเคโอเค เรียบร้อยค่ะผักเพื่อความสวยงามเพื่อแขกจะได้สวยงามค่ะ
อ๋อจะให้มันมันฟูฟู
ค่ะกระจ้อน
อ๋อมีลูกค้าสั่งด้วยเหรอเดี๋ยวที่แดเนียลทำเราเราจะให้ลูกค้าเหรอ
ไหมคะ
น้องคิดราคาพิเศษหน่อยได้ไหมผมบอกบอกว่าเป็นฝีมือของแดเนียล
<laughs>
ราคาพิเศษหมายถึงแบบคิดเพิ่มสองเท่าเพราะว่าก็มีสองคนทำ double บันเบิ้ลค่าของเราผมรู้สึกว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะมากมายในประเทศไทยนะครับแต่สำหรับแดเนียลนี่เป็นประสบการณ์ใหม่เป็นครั้งแรกที่แดเนียลกินก๋วยเตี๋ยวที่มีลำไยด้วยครับแล้วมันใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเจ้าของที่มีความกล้าที่แบบทดลองแล้วก็แปรรูปแล้วก็ปรับเปลี่ยนก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาอยู่แล้วกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวที่
ค่ะส่งคนทำแบบเบิ้ล ค่ะ ค่ะ
คงไม่มีที่อื่นในประเทศไทยนะสิ่งที่สำคัญนะครับมันทำให้ลูกค้าทุกคนเข้ามาแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็กินให้แบบอิ่มท้องแล้วก็รู้สึกว่า ทุกคนยิ้มแย้มกันมีรอยยิ้มก็มีความสุขเหมือนแดเนียล
เหยียบซ้ายเหยียบซ้าย
เหยียบซ้าย เหยียบซ้าย
เหยียบซ้าย
โอ้ ขาผมนี่ก็ยาวไปหน่อยนิดนึงอ่าอ่า
ยาว
ใช่ก็ต้องมีแบบความมือมืออย่างนี้ขั้นตอนต่อไปผมทำถูกไหมครับหนึ่งสอง
พุ่งไปเลย
ปุ้ง ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่เก็บเอง <laughs> พี่เก็บเอง
โทษนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเก็บ ว้า
อ่า
เจอแล้วครับ ขอโทษด้วย
เพื่อนเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจจะอาจจะฟุ้งเร็วไปหน่อยแรงไปหน่อย
พุ่งเลย
ส่งเลย
ใช
ปุ้ง
่
เอามันติด
ปิด
มันติดตรงกลางฮะครับช่วยหน่อยอ่าดีแล้วกระทบหนึ่ง
อ่าได้แล้วค่ะ
สองสามกระทบ แล้วเป็นไงบ้างครับฝีมือของแดเนียลในการในการทอผ้าเป็นยังไงครับ
อ่า ค่ะสวยสวยใช้ได้ใช้ได้ค่ะ
เพราะว่า คนสอนก็สวย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็สอนเก่ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ไม่รู้นะคะ
ก็สอนเก่งสอนเก่งจริงๆถ้าแดเนียลก็เรียนได้ก็ใครก็ได้ก็เรียนได้จริงๆแต่แต่ผมเข้าใจว่ามันมันใช้เวลานานๆหน่อยที่แบบเป็นคนที่แบบ
ใช่ นานมาก
ก็ทำเก่งๆใช่
ใช่
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะถามถึง ผ้าที่มันเป็นผ้า ที่เราเจอจังหวัดที่จังหวัดลำพูนนะครับการทอผ้าที่เขาเรียกว่ายกดอกยกระดับยกดอกใช่ไหมครับ
ใช่ผ้ายกดอก
ทอผ้ายกดอกผ้ายกดอก
ผ้ายกดอก
มันคืออะไรครับผ้ายกดอก
คือมันจะมีลายเส้นขึ้นเป็นดอกใช่ไหมคะเป็นดอกเป็นลายผ้า
ที่จะที่จะ นูนขึ้นใช่ไหมครับอ๋อที่เราแบบจับได้แล้วก็เห็นว่าโอ้ดอกนี้มันมันขึ้นมาออกจากผ้าเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะมันนูนขึ้นมันใช่ มันไม่เรียบไงคะ มันไม่เรียบมันจะมีลายลายลายขึ้น
ใช่
แต่ละไม้เนี่ย
ทำ อืม
ลายเราขึ้นลายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะเราต้องทำทีละไม้
ว้า
เราจะเราจะเวลาเราทำแล้วเราจะข้ามไม้ไม่ได้
ว
เราจะต้องไปทีละไม้ทีละไม้อย่างเดนเนี่ยยกใช่ไหมคะต้องยกทีละไม้อย่างนี้อย่าง
ซับซ้อนมากเลย
หนึ่งสองสามสี่ไม่ใช่ว่าเราตัวนี้เราจะมายกตัวนี้ไม่ได้งั้นดอกไม่ไม่ขึ้น
แสดงว่ามีขั้นตอนที่ซับซ้อนมากจริงๆ
ใช่คนที่จะทำงานผ้ายกดอกเนี่ยต้องคนใจรัก รักในอาชีพนี้ด้วย
อืมแน่นอน
ตอนแรกๆเราฝึกอะเราไม่ต้องถาม
อืม
ค่าแรงว่าคุ้มไหมหรือไม่คุ้ม
อ่าผมว่ามันไม่คุ้ม
แรกๆมันไม่คุ้ม แต่ต้องใช้เวลานิดนึง ถ้าชำนาญไปชำนาญไปถือว่าคุ้มมันก็คุ้มสำหรับเราการทำอยู่กับบ้านเราไม่ได้ไปไหน
อืม อืมอืม
ใจเรารักด้วย
พี่อีทครับมีพื้นหนึ่งที่เสร็จเรียบร้อยแล้วไหมดูได้ไหม
มีมี
พาผมไปดูได้ไหมครับ
ใช่ ได้ค่ะตัวนี้เขาเรียกว่าผ้าไหมยกใหญ่
ขอดูหน่อย ยกใหญ่แสดงว่าเป็นพื้นให่ญ่ๆใช่ไหมครับ
ใช อย่างนี้ไงคะรวงรวงมันจะเป็นผ้าสองตะเข็บอะค่ะ
ว้าว คล้ายๆกับเป็นดอกแล้วก็มีหลายสีมีสีชมพูสีฟ้าที่แล้วก็สีทองที่มันดูแบบเด่นๆแล้วอันนี้ผ้าไหมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะผ้าไหม
แล้วก็ถ้าเป็นผ้าฝ้ายอันนี้ผ้าฝ้าย
ตัวนี้ผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายเชิงเกาะค่ะ
อันนี้มันไม่ได้เป็นดอกใช่ไหมอันนี้เป็นมังกรหรือมันคืออะไรครับ
ใช่ ใช่ อันนี้อันนี้เขาเรียกลายนาคินคู่อะหน้าคู่
อ๋อเป็นเป็นนาคเป็นพญานาค
ใช่ค่ะ
เนี่ยแต่เห็นว่าลายก็สวยงามจริงๆครับ
ใช่
พืชหนึ่งไหมที่แบบใช้เวลานานที่สุดที่เป็นแบบแพงที่สุดอะไรเงี้ยอะไร
ไอ้ตัวนี้ค่ะตัวนี้เขาเรียกลายลำปางหลวงค่ะ
ลายลำปางหลวง
ใช่
ลายก็สวยงามมากๆเลย
ค่ะ
ถามได้ไหมครับเม็ดละเท่าไหร่
เม็ดละประมาณหมื่นห้าค่ะเพราะว่าเราใช้ไหมยกไหมไงคะ
ที่วิธีการทำจะเป็นแบบที่สอนเมื่อกี้ใช่ไหมก็ต้องมีต้องใช้เวลานานมาก
ใช่
นานมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ที่ลายค่ะลายเราจะใช้เวลานานหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะแต่ละลายมันไม่เหมือนกัน
ใช่ ผมเคยมีโอกาสที่แบบลองพยายามทอผ้าในประเทศไทยหลายครั้งแล้วก็ทุกครั้ง จะพูดจริงๆยากมากยากมากๆผมมีขั้นตอนอะไรเยอะแยะที่ซับซ้อนมากเลย
ใช่
ผมชอบคำพูดของพี่อีทนะครับเขาบอกว่าถ้ามีความอดทนนะครับถ้ามีความรู้แล้วก็ความตั้งใจที่ทำ
ใช่ค่ะ
อันนั้นช่วยได้แต่ก็ต้องมีใจรักที่ทำใช่ไหมครับ
ใช่เพราะมันเป็นงานศิลปะค่ะเราต้องใจรักด้วย
เป็นงานศิลปะที่เกิดใจในหัวใจ
ใช่ ใช่
ถ้าเรามีใจรักในงานในสิ่งที่เราทำจะทำให้เรามีความสุขแล้วก็เราจะมีรอยยิ้ม
เท็ดดี้เฮาส์ขอเชิญร่วมทำบุญกับน้องหมีอารามแบร์สองตุ๊กตาหมีเด็กวัด Limited Edition รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย สมทบทุนโครงการอาหารกลางวัน สามเณรโรงเรียนวัดครึ่งใต้วิทยา ในการอุปถัมภ์ของท่านววชิระเมธี พร้อมคติธรรม พอเป็นก็เย็นใจ บรรจุในถุงย่ามสวยงาม หาซื้อได้ที่ร้าน Teddy House สาขาที่ร่วมรายการ โดย Teddy House The House of Lovely Bear